สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับส่วนทางช่อง YouTube ก็จะเป็นการนำคลิปนะครับจากการไลฟ์สดนะครับมาให้ชมกันทุกเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้านะครับผมสวัสดีครับทางชั้นเรียนนะครับ เวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับส่วนทาง Channel YouTube นะครับเจอกันเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับก่อนไปทำงานต้นสัปดาห์นะครับ มาเจอกับคลิปรีวิวตัวเลข สี่ ตัวนะครับของครูเอกได้ทุกวันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel ครูเอกด้วยนะครับผม อ่ะโอเค นะครับกลุ่มเลขวันนี้นะครับเป็นกลุ่มเลข หกเก้าหกสี่ หกเก้าหกสี่ นะครับครูเอกตั้งชื่อว่าสรรหาสิ่งใหม่ๆนะครับสรรหาสิ่งใหม่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันนะครับก่อนเข้าคลิปเดี๋ยวครูเอกขออนุญาตแชร์นะครับขออนุญาตแชร์ แชร์คลิปไปยัง กลุ่มนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคเรียบร้อยครับผม อ่าวันนี้นะครับ <coughs> กลุ่มเลขของเราหกเก้าหกสี่นะครับขอเข้ามาคือ มันก็เป็นช่วงที่ครูเอกเคยพูดให้ฟังแล้วครับว่าหกเก้าตามด้วย เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับตอนนั้นครูเอกดันไปโพสต์ว่า โอ้มีคนขอเยอะเลยกลุ่มนี้ของเขานี่มาแทบผมว่าน่าจะเป็น หกเก้าแล้วตามด้วย เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับแล้วหลังจากที่คุณได้ ได้ยินกันเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีขอกันมาอีกแน่นอนแต่ว่า ผมมองว่าก็ขอกันเยอะแล้วนะ <laughs> ก็ขอยังยังมีอีกนะครับไม่ได้ไม่ใช่มีแค่นี้นะผม มาประมาณอีกประมาณสิบกว่าคลิปอะนะครับไล่ไล่เรียงกันในช่วงนั้นนะเมื่อประมาณห้าหกเดือนที่แล้วนะโหเรียงกันเป็นตับเลยนะครับได้ชมกันแน่นอนนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับขอพูด เราพูดด้าน ด้านหลังไปเยอะแล้วนะครับด้านหลังไปเยอะแล้วว่าเอ๊ะมันจะออกแนวสรรหาสิ่งใหม่อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูด้านหน้าก่อนเพราะเลขเนี้ยทีเด็ดอยู่ที่ด้านหน้ามากกว่าด้านหลังอีกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสี่ตัวหน้าครับ ด้านของบุคลิกค่อนข้างจะดูดึงดูดเป็นอย่างยิ่งนะ พื้นฐานเป็นคนที่ ถ้าเกิดได้สร้าง connection กับใครไม่ว่าจะวิธีการพูดการแสดงออกหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาทำได้ดีมากเป็นคนร่าเริงสุดๆนะครับ <laughs> เป็นคนร่าเริงสุดๆแล้วที่หนักกว่านั้นคือเป็นคนแต่งตัวดีแต่งตัวดีแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อนะครับอยู่ตลอดเวลาเลย นะไม่ว่าจะนั่งเดินเที่ยวนอนทำงานอะไรพวกนี้คือต้องดูดีตลอดเวลา ชอบแต่งตัวมากครับเป็น fashionista อีกกลุ่มเลขหนึ่งเลยนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรรักษาความสะอาดตัวเองเป็นอย่างดียิ่งนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเลขเนี่ยเรียกว่าเป็นกลุ่มที่สายเสน่ห์แรงดึงดูด ซึ่งหลายคนยังมองว่าเอ๊ะเสน่ห์ก็ต้องเป็นพวกสอง สาม สาม หกแล้วเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะจริงๆมันก็มีหลายเลขเองสี่ หกเองหก เก้าเองนะครับ หนึ่ง หก สอง หก อะไรเนี่ยได้หมด ยิ่งกลุ่มนี้ยังเป็นหก เก้าความสวยความสะพรั่งมันออกมาความหล่อที่มันดูเตะตาผู้คนเห็นแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะออร่าออกเลย นะครับ หก เก้าเนี่ยหก เก้า หก สี่เนี่ยก็ไม่ใช่แบบเออธรรมดาเลยนะครับถ้าแรงดึงดูดเต็มสิบกูให้กูให้สิบเหมือนกันนะนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับบุคลิกภายนอกถือว่าดูดีมาก แล้วก็ยิ่งเป็นคนช่างเจรจาสนุกสนานร่าเริงเข้ากับคนอื่นได้ง่ายด้วยอย่างเงี้ยยิ่งแบบ แรงดึงดูดยิ่งสูงถือว่าได้หลายงานนะครับเกี่ยวกับพวกงานบริการงานต้อนรับต่างๆหรือว่างานสร้าง connection ต่างๆเนี่ยได้หมดพวก content creator อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะเพราะภาพมันดูดีมากนะครับบุคลิกเขาภายนอกก็ดูดีมากสำหรับเลขกลุ่มนี้นะเพราะนั้น ทีเด็ดอ่ะผมว่ามันน่าจะอยู่ด้านหน้ามากกว่าด้านหลังด้วยซ้ำนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ แต่ด้านหลังก็ไม่ได้น้อยหน้าไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หก เก้า สี่ หกลงท้ายด้วยเลขสี่นะครับลงท้ายด้วยเลขสี่นะครับ อ่าเป็นคนที่อย่างแรกเลยที่ผมบอกข้อดีของเขาเป็นคนที่คิดวิเคราะห์ หรือว่ามองหาแนวทางที่เป็นสิ่งใหม่ๆเสมอหรืออะไรที่มันแบบ ไม่รู้ เขาจะคิดมันมาตลอดคิดมันมาเรื่อยๆคิดแบบว่าเอ้ยยังไงดีจะไปทางไหนดีควรจะทำอย่างไรดีนะครับคนเลขเนี้ย สี่ท้ายเนี่ย เรียกว่า สนุกตลอดไม่มีซ้ำไม่มีจำเจแน่นอนสำหรับคนเลขสี่ท้ายนะครับแต่ข้อด้อยคือมันก็คิดไปเรื่อยครับ <laughs> บางทีก็หาที่จมไม่ลงอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะคนเลขสี่นะก็จะฟุ้งๆหน่อย นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นคนเครียดนะเป็นคนแบบพูดไปเรื่อยคอยอยู่ด้วยก็จะแบบเอาคิดใหม่อีกแล้วเหรออะไรพวกเนี้ยแต่คือมันดี มันดีในแง่ของการทำงาน เวลาที่คุณแบบเป็นคนพวก content creator อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าคุณต้องการอะไรที่มันแบบไม่ซ้ำใคร ไม่ซ้ำใครต้องการแนวใหม่ที่มันหลากหลายเนี่ยเลขสี่ท้ายถือว่าโอเคนะ แล้วยิ่งประกอบกับตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกความคิดสร้างสรรค์มันยิ่งแบบบรรเจิดเลย สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่มันแปลกใหม่สิ่งที่มันดูแบบว้าวอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วออกมาจากคนที่มีแนวคิดแบบหกสี่นะหกสี่ท้ายนะครับ ดีมาก เป็นสาย entertainer คือคิดอะไรแล้วมันต้องแบบอื้อหือ จับต้องได้แบบคนเห็นปั๊บต้องว้าวอ่ะประมาณนี้เลยนะครับแต่ข้อด้อยอย่างที่บอกไปมันก็ฟุ้งๆหน่อย <laughs> นะครับแล้วทีเด็ดกว่านั้นก็คือตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขา create มาในหัวนำเสนอได้หลากหลายช่องทางมาแค่ไหน ไปได้หมดนะครับไม่มี ไม่มีย่นย่อไม่มีแบบเฮ้ยนี่นู่นนี่นั่นอะไรแบบแค่นี้พอไหมไม่พอ เหมือนเรากำลังเล่นเกมอยู่สักเกมหนึ่งแล้วมันดูหลากหลายมากอะ ตื่นตาตื่นใจเหมือนเราซื้อตลับเกมแล้วแถมอะไรนะ one hundred in one อย่างเงี้ยนึกออกไหม <laughs> ตลับเดียวเล่นได้ร้อยเกมอะไรอย่างเงี้ย เออนี่แหละคนเก้าหกสี่เป็นแบบนั้นเลยหัว create มากๆความคิดสร้างสรรค์สุดๆนะครับแล้วก็ เวลานำเสนออะไรมันทีเด็ดกว่านั้นก็คือด้านหน้าเป็นเลขหกวิธีการทำงานเป็นเลขหกครับ เน้นภาพออกมาดูดี ใครได้เห็นใครได้สัมผัสวิธีการทำงานของคนเลขนี้จะรู้สึกว่าเฮ้ย อยากอยู่ด้วยอยากทำงานด้วยอยากสนุกสนานด้วยอยาก คือมี เขาเหมือนดีเจอ่ะ ผมเรียกว่าอะไรเดียที่เขาเอ่อเปิดเพลงอ่ะเออดีเจใช่ไหม <laughs> เรียกอะไรอ่ะที่เขาสร้างสรรค์เพลงจาก เครื่องเครื่องอะไรนะเครื่องกำเนิดเสียงอ่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ใช่สายดนตรีนะเออนั่นแหละ ดีเจสมัยก่อนนะเรียกแบบนั้นแล้วกันนะครับสามารถถ่ายทอดอะไรพวกมาแบบ พอเปิดเพลงไหนปุ๊บโหก็โดนใจเปิดเพลงไหนปุ๊บโอ้คนก็เต้นคนก็ร้องตามอะไรพวกเนี้ยเออเขาเป็นคนประมาณนั้นนะ นะครับหกเก้าสี่หกก็สนุกสนานพอสมควรสำหรับชีวิตนะ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยหยุดนิ่งอ่ะเคลื่อนที่ตลอดเวลาอะไรที่มัน จรรโลงสมองนะเอามาเต็มที่นะครับ ก็อาจจะใครอาจจะมองมองทางลบอย่างเช่นพวกอบายมุขอบายมุขอะไรพวกนี้คือก็ไปทางนั้นได้ดี แต่หมายถึงว่าไปทาง entertain อ่ะได้ดี แต่ถ้าบอกว่าเป็นคนดีนะถ้าเขาเป็นคนดีนะก็แค่มันก็แค่งานไงนึกออกไหมเพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสว่าโอ้คนเลขนี้จะต้องไปทางลบแน่นอนไม่ใช่นะครับก็คือเขามีหัว create แบบนั้นสร้างสรรค์สิ่งจรรโลงอะไรต่างๆที่มันสนุกสนานอะไรพวกนี้เขาทำได้เก่งแต่ถ้าไม่ใช่งานพวกนี้ล่ะ ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกสถาปนิกต้องคิดอะไรใหม่ๆหรือว่างานที่มันต้องแก้ปัญหาอะไรโดยที่ไม่ซ้ำซากจำเจอยู่ตลอดเวลานะครับอ่าอันนี้ก็ได้นะครับหรือเราจะเป็นการค้าขายออนไลน์หรือว่าค้าขายของสมัยเนี้ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่จะเอาของใหม่ๆที่มันจะต้องแบบ แก้เบื่อของผู้คนอ่ะ เอาออกมาขายเนี่ยทำได้ดีครับ เหมาะกับ เหมาะกับงานที่เป็นยุคใหม่อยู่พอสมควรนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านท้ายนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อไปเรื่องของความรัก ถ้าพูดถึงเรื่องของบุคลิกอ่านี่ตัดไปเลยเต็มสิบได้สิบบุคลิกในแรงดึงดูดนี่เต็มที่ ส่วนเรื่องการคบกันหรือว่าการได้คุยกันสมมติเป็นคู่ได้คู่แล้วเนี่ยผมว่าสนุกสนานนะ อยากได้ทำอะไรก็คือแบบเหมือนคู่รักไปออกเที่ยวแล้วถ่ายคลิปลงโซเชียลอะไรพวกนี้เออมีหมด นะครับ ความหวือหวาในเรื่องของการความรักนี่ดูแบบตื่นเต้นสดใสตลอดเวลาถือว่าโอเคนะถ้าในเชิงบวกแต่ถ้าเชิงลบก็คือมันค่อนข้างจะแปรปรวนมันมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าตอนไหนควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็จะรู้สึกแบบ เวียงเวียงหน่อย ก็ปกติครับสีสัน <laughs> ทะเลาะกันแล้วก็ดีกันอย่างเงี้ย <laughs> เป็นเป็นเหมือนคู่รักที่แบบ mix and บางครั้งก็ match บางครั้งก็ไม่ match อะ <laughs> นะครับก็อาจจะมีลักษณะของสีสันในความรักค่อนข้างเยอะนะครับถ้าใครต้องการความปวดหัวในความรักก็อาจจะเลขนี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะความปวดหัวคืออาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรพวกนี้นะครับอาจจะมีคลื่นพลังสูงต่ำสูงต่ำอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของความรัก ผมว่าก็ ก็ถ้าไม่ถ้าเป็นคนขี้เบื่อเลขคู่นี้นะครับเรื่องของความรักไม่เบื่อแน่นอนครับมีเรื่องให้ทำทุกวันนะครับประมาณนี้นะ พูดให้มันไปบวกไว้ก่อนนะครับเรื่องอารมณ์เนี่ยแน่นอนถ้ามันมีเลขหกเก้าหกสี่เนี่ยโอ้โหเต็มที่อยู่แล้วนะครับ พลิ้วไหวไปตามกระแสอยู่แล้วนะครับอ่ะก็ลองพิจารณาดูแต่ถ้าเชิงบวกผมว่ามันสุดเหมือนกันนะอืมมันก็ดูปิ๊งปังอะไรพวกนี้เต็มที่เลยนะต่อไปเรื่องต่อไปอันนี้เรื่องทีเด็ดเลย การเงิน เต็มสิบให้ยี่สิบเลย หาเก่งมากครับ <laughs> เต็มสิบให้ยี่สิบเลยหาเก่งมากเก่งแบบสุดๆอ่ะ ไม่มีทางที่จะหาไม่ได้คนเลขเนี่ยหาได้ตลอดช่องทางน้อยแค่ไหนก็หาเจอ นะครับช่องทางไม่มีก็หาเจอเพราะเขาเป็นคนที่ ขยับตัวตลอดขยับเรื่องรายดงรายได้นี่ต้องได้ต้องมีถ้าไม่มีมันจะมาเออทำให้ตัวเองดูดีได้ยังไงจะทำให้แบบมีรอยยิ้มได้อย่างไร เขาก็หาเงินตลอดนะครับเป็นคนที่ หาแบบถ้ามีช่องทางให้หาหาเต็มที่แต่แน่นอนครับเลขหาเงินไม่ได้เด่นเก็บเงินนะ มันเป็นปกติครับมันถึงมีการจัดวางต่างๆเรื่องของเบอร์ว่าไอ้ข้างหน้ามันเป็นแบบนี้นะข้างหลังต้องมีเลขนั้นเลขนี้มาคุมนะสำหรับครูเอกนะผมมองว่าคุมได้ไหม ไม่เรียกว่าคุมดีกว่าเรียกว่ามันมีแนวทางอื่นบ้างไม่ใช่มีแค่การใช้จ่ายอย่างเดียวมันจะมีแนวทางอื่นบ้าง แต่ถามว่าใช้ไหมใช้ครับ ใช้แน่ๆสำหรับคนที่แบบแบบมีเลขนี้เดี๋ยวเอาโน่นนี่มาดักมันไม่มีดักจับกั้นอะไรทั้งนั้นแหละมันมีแค่แนวทางที่พอที่จะ ทำให้มันไม่ได้มีการใช้จ่ายอย่างเดียว แต่มันก็จะไปลดทอนเรื่องของถ้าบอกว่าไม่กั้นนะมันก็เป็นลดทอนเรื่องของ ช่องทางในการหาสมมุติคุณมีเลขกลุ่มเนี้ยทั้งเบอร์ คะแนนการหาคุณก็อย่างที่ผมบอกได้ยี่สิบไปเลยเต็มสิบได้ยี่สิบไปเลย แต่คะแนนการใช้จ่าย อย่างเช่นวิธีการจัดการการเงินไม่เก่งนะเลขนี้ประมาณเต็มสิบผมให้ประมาณ ห้าถึงหกอ่ะ ไม่ได้เก่งเลย นะครับไม่ได้เก่งเลย คือใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นแหละเก็บเงินไม่เก่งเลย ห้าถึงหกอะบางทีก็อาจจะต่ำกว่าห้าด้วยบางครั้งมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า อ่ะคุณหาได้ยี่สิบคุณใช้จ่ายเต็มที่ก็เหมือนกับคุณไม่ได้เกรงว่าเออจะหามาใช้ไปไม่สนใจหาเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นอะไรประมาณนี้ มันก็เลยอยู่ประมาณที่หกถึงเจ็ดเพราะว่าอย่างน้อยคุณก็หาเก่งนะครับเกินครึ่งมาหน่อยนึง มันก็อยู่ที่หกถึงเจ็ด แต่ว่าถ้าคุณเอาอะไรมาดักมาจับมากั้นมันมันก็คือลดเรื่องของการใช้จ่ายลงบ้างสมมุตินะมีมีห้ามาแทนมีเจ็ดมาแทนเยอะๆแล้วก็มีแค่กลุ่มเนี้ยแค่ข้างหน้าหรือว่าแค่ข้างหลังแล้วข้างหน้ามีห้ามีเจ็ดอะไรเงี้ย คือมันก็อาจจะลด เรื่องของการใช้จ่ายอาจจะน้อยลง แต่เรื่องของการหาก็น้อยตามไง นึกนึกภาพออกนึกภาพตามออกใช่ไหมครับเออนั่นแหละ เพราะนั้นไม่มีเลขไหนที่มัน perfect สมบูรณ์นะมันอยู่ที่ว่าเราเห็นจุดด้อยของตัวเองในเบอร์กลุ่มของเราตรงเนี้ยเราสามารถจะจัดการมันยังไงเราสามารถจะทำให้มันลงตัวได้ยังไง เราเตือนตัวเองอย่างไร ถ้าเราเตือนตัวเองได้ต่อให้คุณมีเลขทั้งเบอร์ถ้าเราเตือนตัวเองตลอดว่าฉันจะใช้จ่ายแบบนี้ฉันจะใช้จ่ายแบบนี้ คือมีสมาธิมีสติอยู่กับตนเองอะ ต่อให้คุณมีเลขใช้จ่ายทั้งเบอร์นะ จิตคุณมันก็กำหนดให้ว่าโอเคฉันจะหามานี้ฉันจะใช้แบบนี้ คือให้ตัวเองเป็นคนกำหนดแล้วแนวทางมันจะออกมาดีครับคือไม่ต้องไปกลัวสมมุติว่าเฮ้ยเลขนี้มีหกเก้ามีหกสี่โว้ยแย่มากๆเรื่องของการใช้จ่ายอะไรเงี้ยที่คุยบอกไป คือเรา รู้ตัวเองแล้วจะดีที่สุด แล้วอีกอย่างกลับกันก็ตามครับส่วนเนี่ยถ้าเกิดว่าเลขคุณเป็นเลขแบบหนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่ห้า เก้าทั้งเบอร์ไม่ได้เด่นเรื่องของการเงินเลยไม่มีเลขแปดเลยไม่มีเลขหกไม่มีเลขสองเลย มีแค่เลขหนึ่ง เลขห้าเลขเก้า เลขออกแนวใช้แนวคิดตลอด คุณอาจจะไม่เด่นเรื่องของการหาก็จริง แต่เมื่อไหร่ที่รายได้ที่มาจากการทำงานของคุณมันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้วนะ คุณจะรู้ว่าควรจะใช้ยังไง มันก็เลยไปเด่นเรื่องของการจัดการ สิ่งที่คุณจะต้องเร่งคืออะไร ไปหาทางให้มันได้ก็คือเร่งตัวเองไปหาทางตั้งใจขยันเยอะๆแล้วกัน เออถึงทางมันจะน้อยแต่ท่านขยันน่ะ ความขยันมันจะทำให้เออรายได้มันแตกยอดออกมาเอง นึกภาพออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น สำหรับครูเอกเด็กแนะนำว่าไม่ต้องตามเลขครับให้เรานำเลข ให้เรานำเลขให้เลขมันบอกแค่อ่าฉันมีอันนี้ สมมุติคุณทำงานต้องทำงานหนักเงี้ยสมมุติมีค้อนผมชอบผมชอบยกยกเรื่องค้อนค้อนเนี่ย ถ้าคุณมีตะปูไอ้ถ้าคุณมีถ้ามีหน้าที่การงานทำเยอะๆคุณค้อนก็เอาไว้เป็นอุปกรณ์สำหรับการข้างสร้างบ้านใช่ไหมสร้างบ้านหรือการซ่อมแซมบ้านถ้าคุณทำเยอะๆมันก็ได้งานเยอะได้งานเยอะรายได้ก็เยอะ ถูกไหมครับแต่ถ้าคุณมีค้อนมันหนักอยู่แล้วคืองานคุณมันต้องใช้ค้อนไง มันก็ต้องหนักอยู่แล้ว แต่ว่าคุณขี้เกียจไง คุณก็อาซ่อมมั่งไม่ซ่อมมั่ง ไปรับงานมั่งไม่รับงานมั่งค้อนคุณก็ได้ใช้น้อย พอไม่ได้ใช้น้อยปกติค้อนมันก็ไม่ได้ไม่เหมือนการขายผลไม้การขายมันเป็นงานช่างอะไรพวกนี้ใช่ไหม มันก็ไม่ได้ขายของกินของอะไรที่มันหาเงินได้มากกว่ากัน ถ้าคุณไม่ขยันมันก็ไม่มีเงิน นั่นแหละ ประเด็นเดียวกันครับ เลขมันเหมือนกัน ถึงเลขคุณจะหาเงินแต่คุณไม่ขยัน มันก็ไม่ได้มา แล้วแถมคุณวิธีการใช้จ่ายที่เยอะอยู่ตลอดเวลา มันก็ออกเยอะกว่า แต่เช่นเดียวกัน เลขที่ไม่มีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่คุณขยันทำงาน รายได้มันต้องเข้ามา เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นการปรับจูนอยู่ที่เรานะครับ เลขมันบอกทาง คนกำหนดดีไลน์คือเจ้าชะตานะครับ อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับเลขกลุ่มนี้ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความที่ขอเข้ามานะครับ อธิบายส่วนเสริมต่างๆให้เข้าใจด้วยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกแล้วก็เพจของครูเอกด้วยนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วจะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการรีวิวตัวเลขโทรศัพท์มือถือทุกวันแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามมากครับ ขอให้ท่านโชคดี มีเงินมีทองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีครับ